ค่ะช่วงนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของ มาอ่านเกมกันหน่อยนะว่าการพัฒนาซูเปอร์แอป การพัฒนาบล็อกเชนที่จะนำมาแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของรัฐบาลเนี่ย มีอะไรที่มากกว่า เรื่องของการที่จะทำมาเพื่อจะแจกเงินหรือเปล่านะคะ แล้วเราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ยังไงกันบ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่นะที่รัฐบาลเนี่ยเขาพูดเรื่องนี้แล้วก็หากว่าเราเป็นประชาชนคนไทยแล้วเราไม่เข้าใจในสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำเนี่ยมันก็จะกระไรอยู่นะเราอาจจะแบบโอ้ยอาจจะถูกปั่นหัวก็ได้นะจะถูกหลอกก็ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามพูดคุยกับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ท่านเป็นอดีตนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยด้วยแล้วก็ปัจจุบันเป็น CEO ของบริษัทนายเน็ตจำกัดคุณทินกรเหล่าเราวิโรจน์ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณทินกรค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอำนาจครับ
ค่ะโอ้โหนะตอนนี้ต้องเรียนรู้แล้วนะเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้จริงไหมเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแต่เราก็ต้องรู้ไว้ในส่วนของที่มันเป็นเทคอะโดยเฉพาะเรื่องของซูเปอร์แอปที่พูดกันถึงเนี่ยประชาชนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะคุณทินกรเราอยากให้อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ผมว่า เบื้องต้นต้องขยายความคำว่าซูเปอร์แอปก่อนนะว่ามันคืออะไรนะครับเพราะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจจริงๆซูเปอร์แอปมันก็คือแอปนั่นแหละเพียงแต่ว่าเป็นแอปที่อาจจะมีฐานผู้ใช้จำนวนมากแล้วก็มีความ
ค่ะ เอาเป็นว่าเหมือนแอปเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เราแบบตอนนั้นใช้
ใช่
อะไรนะชอบดีคืนอะไรกันอย่างเงี้ยนะใช่ไหมไม่ใช่สิ
อ่ะ ใช่ครับใช่
ที่ซื้อคนละครึ่งอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคนละครึ่งอ่ะ
คือเขาบอกว่าจริงๆถ้าเป็นคำนิยามนี้ก็จะมองว่าเป็นแอปที่มีการใช้งาน
ซื้อ
ค่อนข้างเยอะมีฐานผู้ใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติมบริการใหม่ๆเนี่ยเข้ามาโดยใช้ฐานผู้ใช้เดิมเนี่ย เหมือนกับใช้งานต่อเนื่องในสวิตต่างๆได้มากขึ้น นะครับซึ่งมันจะทำได้มันต้องเป็น มีฐานผู้ใช้ที่มากเพียงพอนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะต้องมีฐานผู้ใช้ที่มากเพียงพอนะคะก็คือซูเปอร์แอปมันคือมันจะคำว่าซูเปอร์มันก็ต้องมากกว่าแอปปกติเนาะก็คือจะต้องมีคนเยอะๆใช้อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่รัฐบาลสิ่งอยู่ก็คือว่ากำลังจะพัฒนาซูเปอร์แอปที่จะ
ใช่ ใช่ครับ
ให้บริการแจกเงิน56ล้านคนเนี่ยนะคะ เอ๊ะอันนี้คือ
ครับ
พัฒนาเนี่ยมันจะต้องลงทุนเท่าไหร่มันต้องใช้ ระยะเวลาในการพัฒนาตรวจสอบอะไรยังไงครับ ช่วยเล่าต่อนิดนึงค่ะค่ะ
ครับ ต้องอันแรกต้องบอกก่อนนะไม่ง่ายซะทีเดียวที่จะพัฒนาขึ้นมาใหม่
อ่ะประการแรกไม่ง่ายไม่ง่ายยากใช่ไหม
จากศูนย์เลย ใช่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เมื่อกี้เงื่อนไขอย่างหนึ่งคือมันต้องมีฐานผู้ใช้ นะฮะ
เออ
ทีนี้สมมติถ้าใครสักคนหนึ่งอะต่อให้ไม่ใช่เป็นภาครัฐก็ตามเนี่ยจะเป็น developer ที่ไหนจะพัฒนาแอปอะไรสักแอปแล้วให้มีฐานผู้ใช้จำนวนมากๆได้เนี่ยมันต้องมีความดึงดูดมากเพียงพอ นะครับ แต่ว่าภาครัฐเองเนี่ยเคยทำสำเร็จในระดับหนึ่งผ่านเป๋าตังมาแล้ว นะที่ทำให้มีผมก็จะว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยมีฐานผู้ใช้เป๋าตังประมาณ40ล้านคน
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะถ้ามันมีเงื่อนไขเอื้อให้คนอยากจะต้องใช้แอปนี้มันมีความเป็นไปได้นะซึ่งไอ้แจกเงิน10,000เป็นไปได้ที่จะทำให้มันดึงดูดให้คนอยากจะต้องติดตั้งแอปนี้ถูกไหมฮะแต่การจะพัฒนาแอปให้มันมีประสิทธิภาพมันตอบสนองในสิ่งที่เราพูดถึงได้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะก็ต้องทำแอปให้ดีมันใช้งานง่ายให้มันน่าใช้นะครับ แล้วก็ ถามว่ามันทำยากไหมใช้เวลาแค่ไหนใช้เงินลงทุนแค่ไหนนะครับ
อืม
สมมติตอนนี้ภาครัฐบอกจะทำเนี่ย ผมว่าเร็วสุดเลยนะเอาแบบเร็วสุดๆเลยนะ3 เดือน
แต่นะคะ
นี่คือถ้าทำเสร็จ3 เดือน
3 เดือนเหรอตอนนี้ยังไม่เริ่ม
ถ้าทำได้เสร็จ
เดี๋ยวนะตอนนี้เดือนตอนนี้เดี๋ยวเอานับเป็นพฤศจิกาแล้วกันนะพฤศจิกาธันวา
ครับ
มกรา
ครับ
เอ้ยแต่บอกว่าเขาจะแจกกุมภาอ่า
ครับคือถ้าทำเสร็จภายใน3 เดือนนี่ถือว่าเก่งมาก
อ๋อไม่เราต้องทดสอบอีกไม่ใช่เหรอใช้ได้เลยไม่ได้สามารถใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
นะถือว่าเก่งมากๆแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนในการพัฒนาว่าจะ
อ๋อ
เผื่อเวลาในการทดสอบกันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอย่างที่บอกคือตั้งตุ๊กตาให้เห็นคร่าวๆก่อนว่าถ้าทำเสร็จภายใน3 เดือนทดสอบแล้วด้วยเนี่ย
อ่าฮะ
ถือว่าเก่งมากๆนะครับซึ่ง
อ๋อเหรอ
ก็ต้องดูว่ารัฐเองจะ พัฒนายังไงให้ใครทำนะแล้วก็ทำได้ ใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
อันนั้นคือในแง่ของว่าถ้าบอกว่าเก่งมากๆเร็วมากๆเนี่ยผมว่า3 เดือนนี่ถือว่า perfect มากๆนะครับแต่มันมีโอกาสที่มันจะนานกว่านั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมงานที่พัฒนาเนี่ยมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์อะไรแค่ไหน
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเงินลงทุนมีหลายท่านมีอ้างอิงตัวเลขที่ 10,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ผมไปค้นข้อมูลมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนอ้างอิง 10,000 เนี่ย 10,000 ล้านเนี่ย จากบทสัมภาษณ์ของทางธนาคารกรุงไทยที่เขาทำตัวแอปเป๋าตัง นะ
ค่ะ
มีให้สัมภาษณ์ไปช่วงประมาณปลายปีที่แล้วบอกว่า
อืม
ต้องจัดงบไว้ประมาณปีละ 11,000 ถึง 12,000 ล้านต่อปีในการพัฒนา
อันนี้คืองบประมาณในการดูแลไม่ใช่เหรอคะในการ
ใช่ในการพัฒนาและก็ดูแลจริงๆมันก็ต่อเนื่องกันนะครับคือเหมือนกับว่าจัดไว้ทุกปี
อ๋อ
ปีละประมาณนี้นะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
อืม โอ้ ปีละ10,000 ล้านกว่า
ครับ
เออ ค่ะแล้วก็ไอเคอันนี้คือเดี๋ยวนะเราพูดถึง10,000 ล้านบาทของแอปเป่าตังใช่ไหมคะที่ก็ต้องใช้ แต่นั้นมันคือ40 ล้าน นันนี้คือ56 ล้านนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องมากกว่าใช่ไหมคะ
ก็อาจจะ ตอบไม่ได้100%นะครับเพียงแต่ว่ามันมีตัวเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเวลาไปทำจริงๆจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็เป็นไปได้ทั้งคู่นะครับ
อืม เฮ้ยถ้าเกิดพูดแบบบวกเลขธรรมดาเนาะก็คือว่ามันก็ต้องมากกว่าเพราะว่า cover คน
<laughs>
กับ6 ล้านใช่ไหม มันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วอะนะคะเพราะว่ามันก็แบบนำบริการคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะแบบพูดแบบในเบื้องต้นได้ว่ามันอาจจะมากกว่าการพัฒนาแอปเป่าตัง อ่ะเอ๊ะแล้วทำไมแอปเป่าตังมันแจกเงินไอ้ digital wallet นี้ไม่ได้เหรอคะ
ถามว่าได้ไหม
อืม
ทำให้ได้มันก็ได้ แต่จะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง นะครับคือบอกว่าทำให้ได้มันที่บอกว่าทำให้ได้มันก็ได้คือมันมีบางอย่างที่แอปเป่าตังเนี่ยเขามีฐานผู้ใช้อยู่แล้ว
อ่า
เขามีกระบวนการในการพิสูจน์ตัวตนไประดับหนึ่งอยู่แล้วผูกบัญชีธนาคารไปแล้วนะครับ
อืม ใช่
มันมีบางกระบวนการที่มันทำไปแล้วนะครับ การจะไปเพิ่มเหมือนกับเป็น service อีก service หนึ่งนะ
อืม
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะแต่ว่าคนตัดสินใจไม่ใช่เรานะเป็นภาครัฐเขาต้องมานั่งชั่งใจว่า จะเอาทางนี้หรือจะเอาทางอื่นนะที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ผมก็จะว่าพยายามจะให้ข่าวว่าไปในทางที่จะทำเป็นแอปใหม่แล้วก็คาดหวังให้เป็นซูเปอร์แอป นะครับซึ่งถ้าเรียนตามตรงเลยคือหลายคนก็จะมองว่ามันไม่คุ้ม
อืม
นะครับ
อืม
แต่มันจะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่า ทางภาครัฐเองเนี่ยมองว่าจะทำซูเปอร์แอปเนี่ยจะทำอะไรบ้างถ้าบอกว่าเอามาทำเฉพาะแจกเงิน แล้วก็ต้องใช้เงินให้หมดภายใน6เดือนเท่านั้นอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นเลยเนี่ย อันนี้ไม่คุ้มอยู่แล้วใครก็ตอบได้ไม่คุ้ม คือถ้าเพื่อมา
ไม่คุ้มไม่คุ้มและไม่ควรทำด้วยไหมแบบนี้
อันนี้ตอบไม่ได้ <laughs> นะแต่เพียงแต่ว่าถ้าโดยหลักการของถ้าเราบอกว่ามันจะเป็นซูเปอร์แอปเนี่ย นะมันแปลว่าเขาต้องคิดแล้วว่าเขาจะมี service อื่นมาด้วย นะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าผมพยายามตีความจากสิ่งที่ทางภาครัฐให้สัมภาษณ์เนี่ยผมคิดว่าเขามองแล้วว่า มันจะคุ้มถ้าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เริ่มต้น สร้างซูเปอร์แอปเองนะไม่ต้องไปยืมจมูกหายใจของเป๋าตังหรือยืมจมูกหายใจของธนาคารกรุงไทยแล้วทำขึ้นมาเองและมีแผนที่จะเพิ่ม service ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะ
อืม ค่ะ
แล้วมันจะคุ้มค่ามากเพราะว่าเมื่อวันแรกเริ่มต้นจากซูเปอร์แอปเพื่อจะใช้รับเงิน 10,000 อนาคตอาจจะมี service อื่นๆนะของภาครัฐเนี่ยที่มาเติมในสิ่งนี้ให้เขาใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
มันก็จะคุ้มแต่แน่นอนมันก็ต้องแลกกับภาระการดูแลที่ต้องดูแลต่อเนื่องนะเพราะเหมือนคุณ คุณ สร้างลูกขึ้นมาหนึ่งคนแล้วคุณจะปล่อยทิ้งก็กระไรอยู่คุณก็ต้องดูแล จัดการแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อเนื่องไปครับ
อืมค่ะทีนี้คือทุกวันนี้ค่ะคุณทินกร ซูเปอร์แอป ที่เรารู้จักกันนี้ก็คือเป๋าตังเขาก็ให้บริการ เกี่ยวกับภารกิจอะไรต่างๆของภาครัฐอะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะแม้กระทั่งซื้อหวยเนี่ยเดี๋ยวนี้น่าซื้อหวยออนไลน์แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ซื้อหวยใบแล้ว <laughs> ซื้อมันก็สะดวกดีนะซื้อเสร็จเขาก็ตรวจให้เราเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ครับ
ซื้ออะไรนะพวกเกี่ยวกับตราสารหนี้หรือซื้ออะไรต่างๆลงทุนอะไรต่างๆอุ้ยเยอะมากเลยคือเพราะเป็นบริการรัฐส่วนหนึ่งอ่ะก็คือ ใช้เป๋าตังไปแล้วอ่ะแล้วจะทำอันนี้มาจะเพิ่มบริการอะไรอีกอะคะมันมีอะไรให้ทำอีกไหมมันมีอะไรอีกไหมมันอีกเยอะเหรอคะมันถึงขั้นต้องลงทุนเนี่ย
โอเคถ้าสังเกตดูนะไอ้ตัวเป๋าตังอะนะครับ service ที่ไปเกาะอยู่บนเป๋าตังเนี่ยมันจะมักเป็น service ที่เกี่ยวข้องกับการเงินเพราะพื้นฐานคือมันเป็นแอปของธนาคาร
อ๋อ
ถูกไหมฮะถ้ามันเกี่ยวข้องกับการเงินมันก็เป็นไปได้ซื้อ ซื้อหวย
ซื้อหวย
ซื้อหุ้นกู้ซื้อบริการต่างๆนะหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ผมก็จะว่าเริ่มกำลังมีเรื่องของการกู้เงินด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คือแปลว่า
เนี่ยเขาบอกว่า
มันเป็น
จะปล่อยกู้แล้วก็คือเราแล้วเราก็ใช้จ่ายเป็นแบบเหมือนแบงก์ online banking อะไรทุกอย่างแบบคือน่าจะแบบเยอะแล้วนะคือเนี่ยเหมือนในชีวิตเนี้ยเราใช้เป๋าตังค์อ่ะคือมันตอบโจทย์เราไปเยอะแล้วนะ
ครับเพราะงั้น
อ่า
ถ้าเราเห็นที่มาที่ไปเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาแน่นอนเขาทำตรงนี้มันก็จะเป็นความคุ้มค่าของทางฝั่ง แอปเป๋าตังหรือธนาคารกรุงไทยเอง นะครับที่เขาทำตัวนี้ขึ้นมาเพราะมันมี
ค่ะ
service ต่างๆที่มันมาเกาะเพิ่มเติมไปเรื่อยๆได้ประโยชน์ไปเรื่อยๆมันถึงคุ้มค่าว่าเขาจะลงทุนปีละ 10,000ถึง 12,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยมันคุ้มค่าเพราะเขามีแผนที่จะทำต่อเนื่องนะครับทีนี้เมื่อกี้ถามค้างไว้ว่าเอาแล้วถ้าแอปซูเปอร์แอปตัวใหม่ที่สร้างเนี่ยผมถึงบอกว่า ภาครัฐเองต้องมองแล้วว่าถ้าทำเนี่ยคุณต้องวางแผนที่จะใช้ประโยชน์ต่อเนื่อง คุณต้องมองแล้วว่าคุณจะมี service อื่นๆตามมานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าที่มาคือมันมาจากภาครัฐแบบนี้ service อื่นๆมีโอกาสจะเป็นอะไรผมเดาได้เลยว่ามันก็คือ service ของภาครัฐเอง นะครับ
อ่าฮะ
เช่นธุรกรรมต่างๆที่ประชาชนจะต้องไปทำกับภาครัฐอย่างเช่นการขอใบอนุญาตต่างๆการ
อ่ะ
อาจจะเป็นเรื่องใบขับขี่หรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องติดต่อหน่วยงานต่างๆหรือเปล่าแล้วผ่าน จุดนี้ผ่านแอปตัวนี้นะครับทำให้เกิดความสะดวกลดค่าใช้จ่ายของทั้งภาครัฐเองและก็ภาคประชาชนในการติดต่อกับภาครัฐหรือใช้บริการของภาครัฐนะหรือการใช้พวกเอกสารต่างๆนะเช่นก่อนหน้านี้ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วเรื่องของ Digital ID เรื่องของการใช้แอป ในการเป็นแทนตัวบัตรประชาชนนะสมมติถ้าภาครัฐเอาเรื่องนี้ไปจับเนี่ย
ค่ะ
แค่ทำให้บอกประชาชนได้ว่าต่อไปนี้นะถ้าคุณมีแอปนี้นอกจากคุณรับเงิน 10,000 บาทเนี่ยครั้งนี้แล้วเนี่ย คุณผูกเรื่องของ บัตรประชาชนอะไรต่ออะไรแล้วต่อไปนี้คุณไปติดต่อภาครัฐที่ไหนเนี่ยคุณไม่ต้องใช้ บัตรประชาชนแล้วคุณไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนแล้ว อันนี้ก็จะน่าสนใจนะ ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราเหมือนอัปเกรดบริการภาครัฐให้มันเป็นดิจิทัล นะครับ ซึ่งอนาคตมันอาจจะมีบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยนะครับอย่างตอนนี้บอกว่ามีเงินในส่วนของ 10,000 อนาคตมันอาจจะมีเงินที่การช่วยเหลือของภาครัฐต่างๆจริงๆโดยหลักของไอ้พวกดิจิทัลตรงนี้เขามองกันว่าถ้าภาครัฐเอาไปใช้เนี่ยคือเอาไปทำให้ เหมือนให้บริการประชาชนได้ง่ายได้สะดวกมากขึ้นอย่างเช่นการแจกเงินในพื้นที่จังหวัดนี้ ช่วยเรื่องน้ำท่วมนะการกระจายเงินเนี่ยแบบเป็นดิจิทัลเนี่ยมันไม่ต้องตกหล่นระหว่างทางไม่ต้องไปผ่านมือนักการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือเข้าถึงความช่วยเหลือเข้าถึงปลายทางได้ชัดเจนขึ้นลดความเสี่ยงในเรื่องของการทุจริตได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ มันก็ต้องถามภาครัฐว่าแล้วคุณจะทำสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าหรือคุณจะทำเฉพาะไอ้แจกเงิน
อืม
10,000 แล้วก็เสร็จแล้วก็เลิกเลยนะ
ค่ะ อ่ะ
ซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จะน่าเสียดายมากนะครับ
ก็จะไม่คุ้มค่าเลยนะคะแต่รัฐบาลไม่เคยพูดนะคะว่าจะพัฒนาไปสู่อะไรอ่ะมันก็ไม่เค
<laughs> ครับ
ยได้ยินข่าวประเด็นนี้นะได้ยินแต่ว่า ทำซูเปอร์แอปแล้วก็เป็นบล็อกเชนเพื่อจะใช้ในการแจกเงินดิจิทัล แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมีบริการ ภาครัฐดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยพูดนะคุณทินกร
ครับ
ก็เลยทำให้ยิ่งสงสัยเข้าไปอีกเอ๊ะตกลง จะยังไงจะ
จริงๆเราเดายากเหมือนกันนะคุณตรงนั้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่เลือกที่จะไม่ใช้เป๋าตัง
เอ๊ะเป็นเพราะว่าอย่างคุณเอ็กบอกว่า
นะครับ
คือไม่ใช่เป๋าตังค์เพราะว่าไปซื้อเหรียญนู่นนี่ ได้แทนที่จะแจกเป็นบาท มันต้องแปลงบล็อกเชนอะไรเนี่ยคือตกลงมันจะเป็นเงินเป็นดิจิทัลยังไงนะคุณทินกรพอรู้ไหม
คือต้องบอกว่าความชัดเจนก็ยังไม่100%นะ
อืม
คือเราตอบไปเราก็ตอบได้เป็นการคาดเดาเราทราบว่าจะใช้เรื่องบล็อกเชน
เอาเป็นว่าเราแบบผู้รู้แล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นสาย tech น่าจะรู้มากกว่าพวกเราอ่ะ
คือส่วนบล็อกเชนก็คือส่วนหนึ่งไอ้ส่วนที่เป็นเงินที่เอาไป
ค่ะ
ขึ้นเป็นเงินสดจริงๆก็อีกส่วนหนึ่ง นะ
อืม
ไอ้ส่วนที่ถ้ามองง่ายๆคือส่วนที่เป็นบล็อกเชนให้มีการแลกเปลี่ยนและมีการตีมูลค่ากัน เป็นดิจิทัลระหว่างกันเนี่ยอันนี้พอเข้าใจได้ว่าเป็นบล็อกเชน ทำได้นะครับอาจจะมีเหตุผลบางอย่างด้วยว่าเหมาะสมว่าทำเป็นบล็อกเชนอย่างเช่นที่บอกว่าการเป็นบล็อกเชนมันกำหนดได้ว่าคุณต้องใช้เฉพาะในรัศมีกี่กิโลเมตรจากจุดที่คุณอยู่อันนี้บล็อกเชนทำได้นะเงินของ
ค่ะ
บัญชีเป๋าตังธรรมดาอาจจะทำไม่ได้นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งของประโยชน์ของความเป็นบล็อกเชนแต่สุดท้ายพอมันเป็นบล็อกเชนแล้วสุดท้ายเนี่ยสมมติเราไปจ่ายร้านค้าแล้วร้านค้าต้องไปขึ้นเงินสด มันจะต้องมีส่วนที่ต้อง
อืม
convert จากไอความเป็นบล็อกเชนเนี่ยให้มันเป็นเงินสดเงินจริงๆเงินบาทจริงๆนะ
อืม
ซึ่งท่อนนี้ท่อนที่เป็นขึ้นเงินบาทจริงๆเนี่ยผมว่าเป๋าตังอ่ะเขาตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม
แปลว่าถ้าเป๋าตังมาเอาใช้เป๋าตังเนี่ยเขามีส่วนท่อนตรงนี้แต่เขาอาจจะขาดในเรื่องของตัวบล็อกเชนซึ่งถามว่าแล้วทำ
ซึ่งมันก็สามารถเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะกับ
ก็ทางเทคนิคทำได้แต่เขาจะทำหรือไม่ทำมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ทำ เออ
หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นที่เราอาจจะไม่ทราบนะอย่างเช่นว่า คือเนื่องจากว่ามันมีปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องก็คือตัวเจ้าของแบ็คเจ้าของแอปเป๋าตังก็คือธนาคารกรุงไทยเองกับตัวรัฐบาลเองเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่มันไม่ลงตัวกันหรือเปล่านะครับ หรือแม้กระทั่งอย่างแอปเป๋าตังเองคุณน่าจะสังเกตเห็นว่า service ต่างๆที่อยู่บนเป๋าตังเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับแบงค์นะ
อืม
เรานึกภาพว่าถ้าเป็นเราเป็นรัฐเนี่ยแล้วรัฐบอกว่าอยากจะเอามีแอปสักแอปหนึ่งให้บริการ ด้านดิจิทัลกับประชาชนเนี่ยแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ย ถ้าไปคุยกับเป๋าตังเป๋าตังอาจจะบอกฉันไม่ทำได้ไหมเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับฉัน ซึ่งเราไม่รู้นะว่า อำนาจในการจ่ายอยู่ที่ใครอยู่ที
อ่า ไม่มีปัญ่หามีปัญหานายกเป็นนายกต่างด้าว เพราะว่ากรุงไทยแบงก์รัฐนะคะคุณจินกร
ครับ ฮะ
น่าจะประเด็นนะเพราะว่าก็คือเป็นนายกเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีคลังและก็กรุงไทยที่ทำแอปเป๋าตังอ่ะมันก็คือแบงก์รัฐก็คือนายกก็ต้อง
ครับ
control อยู่แล้วไอ้ตรงนั้นไม่น่าจะเป็นประเด็น
อืม
แต่นี่แหละก็คือเราก็ยังสงสัยนั่นก็คือปิดท้ายตรงนี้แล้วกันนะคุณทินกรว่า แล้วคือระยะยาวเนี่ยคือประเทศไทยเราควรรัฐบาลเนี่ยคือ มันจะควรจะใช้เรื่องดิจิทัลอันนี้ไปยังไงบ้างอีกสัก2 นาทีค่ะ
ครับจริงๆต้องบอกว่ามันมีทางเลือกเยอะแยะเลยนะครับว่าจะใช้วิธีไหน นะครับแน่นอนคนจำนวนมากก็ต้องมองไปที่เป๋าตังเพราะว่าเราเห็นความสำเร็จหรือเห็นความคืบหน้ามันมาแล้วก็
ค่ะ
หลายๆคนแอบเชียร์ที่ให้ไปใช้เป๋าตัง นะครับ
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นทางเลือกเดียวนะแล้วก็ในหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้แปลว่าทุกประเทศจะมีแอปแอปเดียว
อ๋อเหรอ
บางประเทศนะ service ด้านนี้เป็นแอปนี้ service อีกด้านหนึ่งเป็นอีกแอปหนึ่งนะ
อืม
ทั้งหมดทุกๆแอปเป็นจากหน่วยงานภาครัฐเองก็เป็นไปได้นะของไทยเองก็มีหลายแอปนะถ้าไปดูจริงๆนะครับ
ไปถึงซูเปอร์นะคะ
แต่คำว่าแอปที่ว่าเนี่ยจะตีความว่ามันเป็นซูเปอร์แอปหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ว่าทุกแอปจะเป็นซูเปอร์แอป
อืม
นะครับคือความเป็นซูเปอร์แอปก็คืออย่างที่บอก
ไม่อย่างว่า เราเนี่ยซูเปอร์แอปมีกี่ซูเปอร์เหรอเออมีกี่แอปอะคะมีแค่เป๋าตังค์
ถ้าเข้าข่ายจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเป๋าตังเนี่ย ที่เข้าข่ายจริงๆตัวอื่นอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นสักเท่าไหร่ยกเว้นถ้าเป็นอย่างของต่างประเทศหรือว่ามาจากต่างประเทศอย่าง
อืม
LINE อย่างเงี้ยครับเราใช้ LINE จน เราก็ทำหลายอย่างบนไลน์ นึกออกไหมแต่ของไทยเองหรือของภาครัฐเองเนี่ยกระเป๋าตังก็น่าจะเข้าข่ายมากที่สุดนะครับแอปอื่นๆของภาครัฐเองอาจจะออกมาแต่อาจจะผลตอบสนองหรือฐานผู้ใช้หรือการใช้งานต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับเป๋าตัง
ค่ะ ค่ะ อืม
คนถึงเชียร์ให้ไปเป๋าตัง นะแต่ถ้าภาครัฐเองมองว่าอ่ะ
อืม
นี่เป็นจังหวะที่ดีที่จะลงทุนแล้วก็ เพิ่มบริการใหม่ๆนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องฝากคอมเมนต์กับฝั่งภาครัฐเองว่าควรจะให้ข้อมูลมากกว่านี้นะครับแล้วประชาชนจะผมว่าถ้าประชาชนเข้าใจว่าอ๋อคุณ plan จะมีเป็นซูเปอร์แอปเพื่อจะมี service อื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์มากขึ้นนะมากกว่าที่เคยใช้เป๋าตังค์ด้วยซ้ำไปเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าไม่มีใครแย้งหรอกว่าจะลงทุนหมื่นล้านแต่ท่านหมื่นล้านแล้วเรามีความสะดวกมากขึ้นเราทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งเพราะงั้นก็ต้องอยู่ที่ผู้ตัดสินใจแหละว่าเขาจะเลือกทางไหนครับ
ค่ะ ค่ะก็คือโดยสรุปแล้วถ้าเกิดว่าทำซูเปอร์แอปขึ้นมาแล้วเพื่อจะแจกเงิน10,000เนี่ย digital wallet เนี่ยมันไม่คุ้มค่าแน่นอนเนาะมันไม่
ถ้าทำอย่างเดียวไม่จริงๆถ้าทำอย่างเดียวไม่เรียกว่าซูเปอร์แอปด้วย <laughs> เพราะมันไม่ได้ใช้ต่อเนื่องมันใช้แค่6 เดือนแล้วมันก็จบ มันอย่างนี้เอาจริงๆมันไม่ใช่ซูเปอร์แอป
มันแค่แอป เออเอาแต่ว่าก็ไม่รู้เนี่ยรัฐบาลยังไม่ได้แจ้งเลยว่าเอ๊ะจะแบบมันซูเปอร์แอปตัวนี้จะทำอะไรได้มากกว่าแจกเงินหรือเปล่านี่เราต้องรอนะว่าเขาจะพูดยังไงต่อไปเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปวันนี้ต้องขอบคุณคุณทินกรนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องของซูเปอร์แอปแล้วก็
อ่า
ได้เล่าให้เห็นชี้ให้เห็นถึงประเด็นว่าเออถ้าเกิดทำมันต้องแบบนำไปสู่การที่จะต้องให้บริการในเชิงดิจิทัลอื่นๆของภาครัฐเนาะที่ให้มันคุ้มค่าแต่ว่าคือการพัฒนาก็ต้องใช้เงินเยอะนะคะเป็นหลักหมื่นล้านมันไม่ใช่
ครับ
ง่ายมันไม่ใช่ทำได้ง่ายนะมันก็ทำยากด้วยเหมือนกันหมายถึงว่ามันต้องใช้เงินเยอะแล้วก็ความเสี่ยงก็มีอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนมาใช้บริการทั้ง56ล้านคนนะโอ้โหการเขาเรียกอะไรการ manage ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบง่ายๆเลยนะคะอ่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสคงได้มาคุยกันใหม่นะก็ขอบคุณมากสำหรับคุณทินกรก็เป็นวิทยากรประจำรายการเรานะเมื่อเวลาที่เราอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็จะเรียนเชิญมาทุกครั้งเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดี